คุณผู้ชมครับคู่ต่อไปฮะคู่ต่อไปเอ่อช่างฉีครับช่างฉี กับจานแหลมครับ ไปซะแล้วครับขวัญใจช่างภาพครับ ร้อนครับร่มกลางแล้วอยู่ใกล้ๆฮะส่องไม่ชัดครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวแอบส่องให้ครับ
เอาพร้อมแล้วติดเครื่องเลยครับเหลืออีกหลายคู่นะครับ วันนี้เหลือเรือเยอะนะครับ
มาดูครับมาดูคู่ต่อไปครับ มาดูนะสำหรับคู่นี้ครับ
อ่าติดเครื่องแล้วนะครับ คู่ที่สิบเจ็ดนะครับช่างฉีสองนะครับอยู่แดงนะครับเจอกับอาจารย์แหลมสามนะครับอยู่น้ำเงินนะครับ
ช่างฉีครับกับจานจานแหลมครับไปครับไปครับไปครับ ไปแล้วไปโอ้สูสีมากครับเอาแล้วแดงขึ้นมาแล้วครับแดงขึ้นมาแล้วโอ้สูสีมากครับคู่นี้โอ้เดือดครับคู่นี้เดือดมากครับ สูสีมากครับใช้กล้องดีกว่าไหมเนี่ยใช้กล้องดีกว่าไหมเนี่ยสูสีมากครับ
เรามาดูที่เส้นชัยนะครับว่าเป็นนั้นว่า เป็นนั้นว่า
สูสีมากครับ
น่าจะเปิดกล้องนะครับสูสีมากนะครับคู่นี้รอสักครู่นะครับ
สูสีจริงครับเดี๋ยวสักครู่ฮะ
รอสักครู่นะครับกำลังเปิดกล้องดูอยู่นะครับ
I wanna taste the pain. I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head. I need a blank space, 'cause everything is a threat. But I never back down, man, I'd rather be dead. I'm making love to fame. And she look better in bed. And I'ma rock this life till I take my last breath. I wanna make a change. I got one life left, so I'm gonna go down swinging, don't you forget.
รอสักครู่นะครับคู่ที่สิบเจ็ดรอผลสักครู่นะครับตอนนี้กรรมการกำลังเปิดกล้องนะครับ
สูสีมากครับคู่เมื่อกี้นี้สูสีมากครับคุณผู้ชมฮะ
อ่าผลออกมาแล้วนะครับ
สูสีทุกลำครับ
เป็นนั้นว่า น้ำเงินนะครับ อาจารย์แหลมสามนะครับเข้าไปนะครับสำหรับคู่ที่สิบเจ็ดนะครับ
จาน จานแหลมเข้าไปฮะ
อาจารย์แหลมสามน้ำเงินเข้าไปนะครับสำหรับคู่ที่สิบเจ็ดนะครับ
โอ้คู่เมื่อกี้นี้อาจารย์แหลมเข้าไปครับ สูสีจริงๆครับ ช่างฉีไม่ธรรมดาครับ
I wanna taste the pain. I think I'm seeing all red. Two bullets in the gun, one shot to the head.